และก็ลดโอกาสของ critical ฝ่ายตรงข้าม 15% นะครับไอ้ลดโอกาส critical ฝ่ายตรงข้ามนี่คือ 100% อยู่แล้วนะ คือติดแน่นอน 100% นะครับ มา ดูกันว่าจะโอกาสติดแข็งหรือเปล่า ไปดูพ่อ damage แรงเวอร์วังแล้วติดคีด้วยครับผมช็อตนี้ยังไงเปี้ยง อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเกาหลีนั่นเองนะครับผม ก็อีกไม่นานนะครับเซิร์ฟไทยก็จะเปิดแล้วนะครับวันที่ 18 นะไม่แน่ใจน่าจะเป็นวันที่ 18 แหละเพราะว่าใน iOS มันเด้งเตือนมาวันที่ 18 นะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า อิสึกายะโทชิโร่บังไคนั่นเองนะครับผมบังไคก็ไม่รู้แหละแต่ที่รู้ skill มันดูเหมือนจะเก่งนะครับแต่ตัวมันก็วัดดวงอยู่ดีนะครับเป็นตัวรุ้นดวงนะนี่ครับผมอย่างเท่เลย มังกรน้ำแข็งของเรา อย่างโก้ก็อยู่ในระดับ UR นะครับผมเป็นตัวละครที่เป็นสายน้ำแข็งนะ skill ของเขาบอกไว้เลยว่า วัดดวงอีกแล้วครับผมคล้ายๆกับตัวละคร SSR เลยนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน skill ที่1ครับผม skill combo ของเขานะครับสร้างความเสียหาย1เป้าสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 60% ให้กับตัวละครป้องกันนะครับ ต้องเป็นตัวละครป้องกันนะครับถึงจะโจมตีเพิ่มความเสียหาย 60% นะสร้างโล่ให้กับตัวเองนะครับผม 10% ตาม HP สูงสุดเลยนะ โล่ก็ขึ้นอยู่กับพลัง HP ของเขานั่นเองนะครับผม skill ที่2ครับผม skill ulti ของเขานะฮะสร้างความเสียหายโจมตีทุกตัว6ตัวนะครับผมและลดคริฝ่ายตรงข้ามนะครับผมลดโอกาส critical นะครับไม่ได้ลดอัตรา cri damage นะแต่ลดอัตราคริของฝ่ายตรงข้ามลง 15% นะครับ และโอกาส 20% นะครับผมที่จะทำให้ศัตรูติดแช่แข็งเป็นเวลา1 turn นะฮะ โอ้โหก็คือวัดดวงอีกแล้วนะครับผมโอกาส 20% นะครับว่าจะออกหรือเปล่าแต่ที่ดีก็คือเขาจะทำ damage 6ตัวละครนะครับแล้วก็ลดคริ 15% เลยนะหลังจากปลุกอาวุธแล้วนะครับผม damage เขาจะแรงขึ้นนะครับแล้วก็การแช่แข็งของเขาจะเพิ่มขึ้นนะครับอัตราการแช่แข็งของเขาอ่ะและช่วยลดความเสียหายจากการโจมตี critical ของเป้าหมายด้วยครับผมก็คือถ้าเราปลุกอาวุธแล้วนะครับผมอัตราคริแล้วก็ damage ของเราแล้วก็อัตราการแช่แข็งเราจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เราไปแบบกระชับกระชับให้เข้าใจกันง่ายๆเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากมายนั่นเองนะ skill ที่3ของเขาผม skill passive นะครับจะโจมตีใส่ตัวละครที่ถูกแช่แข็งแรงขึ้นนะครับสมมติถ้าเราตีใส่ตัวที่โดนแช่แข็งของเราครับจะทำ damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับ และเมื่อพันธมิตรนะครับโจมตีติด critical พันธมิตรของเราจะได้โล่เท่ากับ 25% ของพลังโจมตีของเขานะฮะโอ้โห คือสมมุติถ้าตัวละครฝั่งเรานะครับตีติดคีเราก็จะได้โล่นั่นเองนะครับเป็น 25% ของพลังโจมตีที่เราทำได้ด้วยนะโอ้โหแรงมากๆแล้วถ้าแรงมากๆนี่ก็ได้โล่เยอะมากๆนะครับเราไปดูแบบให้เห็นภาพชัดๆด้วยว่าตัวละครมันจะเก่งจริงหรือว่าผมพูดเล่นนะฮะตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่ รู้สึกมันต้องใช้ดวงนิดนึงนะฮะแล้วก็มันจะไม่ค่อยสุดมากนะเพราะว่า passive ของเขานะครับมันต้องตีตัวละครติดแช่แข็งด้วยนะฮะ โอเคเรามาดูกันตีธรรมดาของเขากันก่อนนะผมว่าตีธรรมดาเขาจะเป็นยังไงนะฮะ ไป โป๊ะโป๊ะโป๊ะเป็นการปล่อยน้ำแข็งไป3ทีนะครับผม เรามาดู skill ที่1นะครับผม skill combo ของเขานะครับสร้างความเสียหาย1เป้านะครับ และจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 60% ให้กับพลังป้องกันนะเราตีธรรมดาก่อนครับผมตีใส่ตัวที่ไม่ใช่สายพลังป้องกันก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 37,000นะครับไม่ตายด้วยนะฮะ เรามาดูอิสึกายะโทชิโร่นะครับตีใส่ตัวพลังป้องกันบ้างครับว่าจะแรงขึ้นจริงหรือเปล่านะครับจาก damage ที่เราทำไว้ข้างต้นนะมาดูกันครับผมโป๊ะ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 นี่ครับผมแรงขึ้นจริงๆนะครับ เป็นยังไงล่ะก็เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูเลยนะครับทั้งสองฝั่งหน้าจอนะครับว่าการตีใส่ตัวที่ไม่มีพลังป้องกันตัวที่มีพลังป้องกันมันต่างกันแค่ไหนนะครับ เลยทำให้ตัวสายพลังป้องกันตก meta นะครับเพราะว่าสายที่ตีใส่พลังป้องกันนี่คือเยอะมากๆนะครับตัวที่เข้าใหม่ๆนี่คือติดโจมตีใส่พลังป้องกันแรงมากๆเลยทำให้พลังป้องกันยืนไม่ได้เลยนะครับใน meta ในอนาคตนะฮะ เรามาลอง skill ที่2กันต่อครับผม skill ulti ของเขานะครับผมสร้างความเสียหายทั้งหมด6ตัวละครด้วยกัน ก็คือเดี๋ยวจะให้เห็น6ตัวละครเลยครับผมว่าจะมีโอกาสติดแข็งไหมครับโอกาสแค่ 20% นะและก็ลดโอกาสของ critical ฝ่ายตรงข้าม 15% นะครับไอ้ลดโอกาส critical ฝ่ายตรงข้ามนี่คือ 100% อยู่แล้วนะคือติดแน่นอน 100% นะครับมา ดูกันว่าจะโอกาสติดแข็งหรือเปล่า ไปดูพ่อ damage แรงเวอร์วังแล้วติดคีด้วยครับผมช็อตนี้ยังไงเปี้ยงน่าจะตายก่อนตายก่อนจริงๆด้วย เห็นไหมทุกคนมันจะมีแสงขึ้นนะครับติดตามตัวของฝ่ายตรงข้ามนะครับว่าโอกาสลดคีของเขานะครับแล้วก็ติดน้ำแข็งตัวหนึ่งนะฮะโอ้โหโอกาส 20% นั่นเองนะครับผมติดแข็งไปด้วย ก็คือ passive นะครับก็จะ combo passive ได้ตรงที่จะโจมตีใส่ตัวละครที่ติดแช่แข็งนะครับแรงขึ้นนะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะแล้วตัวคือตอนนี้มันจะไม่เห็นภาพจริงนะเพราะว่าเลือดของ bot นะครับมันน้อยไปนั่นเองนะครับเลยทำให้เห็นภาพจริงนะถ้าเอาไปเล่นจริงๆนะครับ damage เขาจะเวอร์มากๆนะครับเมื่อเขาตีใส่ตัวพลังป้องกันแล้วก็ติดน้ำแข็งอีก มันจะทำให้ damage แรงแบบเวอร์เลย และที่ตัวละครนี้มันดีตรงที่ passive ของเขาจะทำถ้าฝ่ายของฝ่ายเรานะครับติดขีนะครับจะได้โล่นะครับมันทำให้ฝ่ายเราอึดขึ้นนิดนึงนะฮะอึดออกมานิดนึงแต่ก็ต้องวัดดวงให้เพื่อนเราติดขีอีกมันเลยทำให้ตัวละครไม่ค่อยสุดมากๆนะครับ แล้วก็เลยไปพ่วงกับ ulti ของเขาที่ต้องวัดดวงนะครับโอกาส 20% ว่าจะติดหรือเปล่า คลิปก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับพูดแบบกระชับกระชับให้จบแบบว่องไวเลยนะครับให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆและถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเพื่อ ให้ผมอธิบายตรงไหนก็บอกได้นะครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นแรงใจในคลิปอย่างมากเลยนะครับผมที่ได้ไปเร็วๆกดติดตามด้วยล่ะบ๊ายบายครับ ulti ไปปิดฉากไปลูกพ่อ damage เวอร์วังอลังการติดขี้อีกแล้ว เปี้ยงเรียบร้อยครับผมแรงไหมล่ะไม่ติดแข็งสักตัว
Trapping out the bando. Fuck your squad.